สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะอยู่กับน้องพิมพิมพารัตน์ค่ะ
ครับผมโสภณ เพชรสว่างครับ
ค่ะอาจารย์ขวัญเพชรสว่างค่ะ
ค่ะอาจารย์ต้อนรับเช้าวันพุธที่ 15 ตุลาคมแล้วค่ะอาจารย์
กลางเดือนแล้ว
แป๊บเดียวกลางเดือนแล้วค่ะ
พรุ่งนี้หวยออก เห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
นะมีคนส่งมากันเยอะเลยนะคะเลขอาจารย์ไม่กล้าบอกเดี๋ยวถูก
ค่ะ
ผมก็รู้จักกับท่านอดีตท่านตรีท่านปรีดาพัฒนาถาบุตรเคยคุยกันเรื่อย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
วันหลังต้องไปถามท่านได้คิดกันคำนวณยังไง <laughs> ขอสูตรมาคิดหน่อย
อ่า
ค่ะ
มีสูตรคำนวณ
แต่ก็อย่าไป ผมก็ไม่รู้ท่านมีทฤษฎีไงนะ
ค่ะอาจารย์
แต่บางคนก็เห็นปลาไหลทองก็เอาอีกแล้ว จะไปขอหวยเพราะอะไร
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องพกแป้งด้วยนะคะอาจารย์
พอ ก็มีพระบางท่านนี่และบางรูปท่านบอกว่านี่ถ้าอยากจะถูกหวยก็ ไม่ยาก
ให้
ค่ะทำไงคะอาจารย์
ให้ทำไงอะคะ
ซื้อเท่าไรก็เก็บใส่กระป๋องเอาไว้
อ๋อ
เงินที่จะซื้อใช่ไหมคะ
ปีนึงก็เปิดมาครั้งหนึ่ง
เหมือนมีข่าวหนึ่งที่เขาเอาลอตเตอรี่ที่เขาซื้อใช่ไหมคะไปแปะฝาผนัง
สมมติ
ฝาผนังไปเลยใช่ไหมโอ้
บ้านนะคะใช่
คิดเป็นเงินดูเท่าไหร่
จริงๆ ถ้าเป็นเงินไปรวมแล้วซื้อสีทาอาจจะถูกประหยัดกว่านะอาจารย์ขวัญ
<laughs> น่าจะอย่างนั้นค่ะ
เอามีพี่น้องที่โทรศัพท์มาถามเรื่องของคดีอาญาเนี่ย
ค่ะ อาจารย์ ค่ะ
ค่ะ
คือมีเรื่องเขาถูกกล่าวหา นะครับว่าไป ข่มขืนเขาเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้ทางพนักงานสอบสวนก็สอบสวนแล้วมันไม่มีมูล เสนออัยการอัยการก็ ว่าไม่มีมูล
ค่ะ
ซึ่งขั้นตอนต่อไปก็ต้องเสนอผู้ว่าการจังหวัด
ค่ะอาจารย์
คดีที่สั่งว่าไม่มีความผิดต้องเสนอผู้ว่าการจังหวัดเป็นคนชี้ขาด
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าผู้ว่ามีความเห็นแย้งก็ต้องส่งให้อัยการสูงสุดเป็นคนชี้ขาด
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ค่ะ
ขณะที่อัยการจะ พิจารณาว่าผิดไม่ผิดนี่ ฝ่ายทางผู้เสียหาย
ค่ะ
เนี่ย ราษฎรฟ้องเองได้ที่เรียนตรงนี้เพื่อที่ท่านผู้ชมทั้งหลายจะได้ทราบว่าคดีอาญาทุกคดี
อืม
บางครั้งไม่จำเป็นต้องรอให้พนักงานสอบสวนเขาดำเนินการเราฟ้องเองได้เช่นรถ ชนเราอย่างนี้ชนลูกหลาน นี่เราไปรอตำรวจเราฟ้องเองก็ได้ฟ้องทั้งแพ่งทั้งอาญานี่ก็ฟ้องได้ คดีหาว่ามัน ฆ่าคนตาย นะครับ เราไม่ต้องรอพนักงานสอบสวนก็ได้หรือเราไม่ไว้ใจพนักงานสอบสวนแล้วก็ฟ้องศาลเองได้
ค่ะ
พอฟ้องศาลเองได้ก็เหมือนกับเป็นโจทก์เนี่ยพอเป็นโจทก์เสร็จ เราก็มีหน้าที่มีสิทธิที่จะขอหมายศาลเรียกพยานเรียกเอกสารต่างๆมาสู่การพิจารณาของศาล ขั้นต้นพอฟ้องเสร็จฟ้องศาลปั๊บศาลครับคนนี้มาฟันหัวผมนะ ขอให้ลงโทษอย่างนี้อย่างนี้ ศาลเขารับไปเสร็จเขาก็จะส่งหมายเขาเรียกว่าส่งคำฟ้องเนี่ย
ค่ะ
สำเนาคำฟ้องให้แก่จำเลย จำเลย นี่โจทก์เขาฟ้องคุณหาคุณฟันหัวเขานะเพราะงั้นคุณต้องมา เขาจะไต่สวนวันที่เท่านั้นเท่านั้น ฝ่ายจำเลยก็จะต้องตั้ง ทนายเข้ามาซักค้านในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง
ค่ะ
ศาลพิจารณาพยานโจทก์แล้วอาจจะ รับว่ามีมูล นี่จำเลยต้องเข้ามาสู้คดีแหละต้องมาประกันตัวแล้ว
อืม
แต่ถ้าศาลบอกไม่มีมูล
อ่ะ
จำเลยก็ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องอะไร
ค่ะ
อ๋อ
นะครับถ้าโจทก์ไม่พอใจก็อุทธรณ์ไป นี่ขบวนการเพราะฉะนั้นที่ท่านถามมาว่าเอ๊ะทำไมพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้อง ทำไมเขาฟ้องศาลเองได้อันนี้ก็อยู่ที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ผู้เสียหายสามารถฟ้องได้ทุกคดี นะครับผู้เสียหายคือใคร พ่อแม่ของคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ค่ะ
สามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับลูกสมมติว่าเขาฆ่าพ่อตายเนี่ยลูกก็เป็นผู้เสียหายเมียก็เป็นผู้เสียหายพ่อแม่คนตายก็เป็นผู้เสียหายนะครับอันนี้ก็ขออนุญาต เพื่อที่ท่านจะได้ทราบว่า กฎหมายเขาให้ความเป็นธรรมราษฎรสามารถฟ้องเองได้
คือการฟ้องเองนี่ยังไงเราก็ต้องมีทนายใช่ไหมคะหรือว่าเรา
นะครับ จริงๆลูกอย่างนี้
ค่ะ
ตามหลักแล้วเนี่ยถ้าเรามีความรู้ความสามารถดำเนินการตามวิธีพิจารณาความอาญาเราไม่ต้องจ้างทนายก็ได้แต่เราไม่เป็น
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เช่นจะต้องยื่นบัญชีพยานไปยื่นต่อศาลเขียนยังไงจะต้องอ้างขอหมายเรียกทำยังไง
ขั้นตอนเยอะอะรายละเอียด
พยานในการที่จะเราจะต้องให้พยานไปพูดบางครั้งก็ต้องแนะนำเตือนความจำ
อ๋อค่ะ
อย่างเช่นบางคน บอกว่านี่เขาจะฟ้องศาลขึ้นพยานจำเลยเมื่อนั้นเขาจะสืบพยานโจทก์เมื่อนั้น
ค่ะ
ผมยังไม่รู้เรื่องเลยผมเป็นพยานเนี่ย
อืม
จริงๆก็ต้องอัยการเขาจะนัดไปบอกไปซักซ้อมรู้จำได้ไหม
ค่ะ
เหตุเกิดเมื่อวันที่เท่าไรเราไปเห็นรู้เห็นยังไงก็คือคำให้การที่ให้การต่อพนักงานสอบสวนไว้
ค่ะ
นะครับส่วนทนายเขาก็หาวิธีซัก ทนายนั้นจะได้ข้อเท็จจริงต้องได้ความจริงจากจำเลย ได้ความจริงจากจำเลยเสร็จก็จะมาเกิดเอ๊ะมันทำอย่างนี้มันผิดหรือไม่ผิดเข้าหลักกฎหมายไหมเขาก็ต้องซักพยาน โจทก์เพื่อให้ ศาลเห็นว่าจำเลยไม่ได้กระทำผิดหรือจำเลยมีเหตุป้องกันตัวอะไรนี่ก็แล้วแต่ข้อกล่าวหานะครับ
ค่ะ
อยากจะพูดถึงในเรื่องของการซัก
เพราะฉะนั้น จำเป็นไม่ต้องมีทนายแล้วก็จำเป็น
ค่ะ
จำเป็น
ผมเองผมเป็นทนายความ
ใช่
อืม
ผมมีคดีผมก็ต้องจ้างทนายเพราะว่า อย่าลืมโบราณนะ ผงเข้าตาตัวเองแล้วนี่
มันยากนะอาจารย์เอา
อ่าเขี่ย
เอาออก
ออกยาก
ยากเขี่ยยาก
ต้องให้คนอื่นเอาออกให้
ให้คนอื่นเอาออกให้นะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีความรู้ผมพอจะรู้อยู่แต่เราบางครั้งเนี่ยเราต้องอาศัยคนอื่น นะครับก็อย่างว่าหลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับเพราะงั้นเราต้องจ้างทนายก็ปัญหาที่สงเมื่อวานก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะตอบ
ค่ะอาจารย์
คือเขาปล่อยเงินกู้ไป 60,000 กับพรรคพวกเพื่อนฝูงก็นี่แหละ
ค่ะ
สรุปแล้วไปทวงก็ไม่ให้กับท้ายไปฟ้อง
อืม
โอเคใกล้เคียงเลย
60,000 ไปหาทนาย
60,000
ทนายเอาจะเรียกเอา 20,000 ผมบอก
โอ
เขาบอกโอ้ทำไมค่าทนายแพงนัก
้
ค่ะ
คืออย่างนี้กราบเรียนว่าคดีแพ่งนะฮะคดีแพ่งเนี่ย จะมีเขาเรียกว่าเงินค่าวางศาลนี่ 2% 100 บาทก็คือ2 บาท
2%ของมูลค่า
ของทุนทรัพย์
ค่ะ
มูลค่านั่นแหละคือทุนทรัพย์ นี่ต้องเสีย 2 การส่งหมายนี่เจ้าหน้าที่ศาลไปอาจจะส่ง500 600 1,100 7แล้ว700แล้วแต่เหตุการณ์ใกล้ไกลอันนี้ต้องเสีย นอกนั้นมันเป็นเรื่องของ ทนายเขาคิดค่าวิชาการเขา
ค่าวิชาชีพนะคะอาจารย์
ทนายเขาไม่มีเงินเดือน ไม่มีรายได้จากทางอื่นบ้านเช่าเข้าซื้อก็ต้องเอาจากลูกความเพราะฉะนั้นลูกความก็คือนายจ้าง
ค่ะ
ตัวทนายก็คือลูกจ้าง แต่เป็นลูกจ้างที่มีความรู้กว่านายจ้าง <laughs> นะครับ
แต่พูดถึงกรณีถ้าเป็นเงินกู้ที่ยอดเงินไม่เยอะค่ะอาจารย์เวลาไปโดนค่าทนายค่าดำเนินการเนี่ยมันค่อนข้างสูงกว่าอย่างมีรายหนึ่งก็
นี่
45,000 ฟ้องชนะปรากฏว่าเขาไม่มีเขาไม่จ่ายอ่ะ
ไม่มีทรัพย์สินให้ยึด
อ๋อ
ก็ต้องไปฟ้องยึดต่อเงี้ยทนายก็ขอเพิ่มเงี้ยใกล้เคียงเลย
ไอ้นี้ยังดีน้องพิมพ์อย่างนี้
ค่ะ
ร้องขอเป็นผู้จัดการมรดก
ค่ะ
พ่อตายแม่ตายมีเงินฝากธนาคารอยู่
อืม
5-6 พันบาทที่เหลืออยู่ในบัญชีเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ผู้จัดการก็บอกคุณต้องไปตั้งผู้จัดการมรดกขอศาลเป็นผู้จัดการมรดก ไปหาทนาย <laughs> เขาก็บางคนคิดมากคิดแพงเนี่ยมันมากกว่าไอ้ค่าเงินที่เหลืออีก
ค่ะ นั่นน่ะสิอาจารย์
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็เป็นเรื่องที่ทางวิธีปฏิบัติของธนาคารถ้ามันไม่มากนักก็มีพี่น้องกี่คนก็เอา
ค่ะ
มาทำบันทึกตกลงว่าเป็นทายาทของคนตายก็ให้ไปรับทุกคนรับไป ก็เป็นทางแก้ปัญหา
คือจริงๆมันก็มีหลักฐานนะเวลาคนที่เป็นทายาทนะคะอาจารย์ไม่ว่าจะบัตรทะเบียน
เขาก็กลัวถูกฟ้องกันไงพอฟ้องเสร็จเขาจะฟ้องธนาคารด้วย
อ๋อ
ค่ะ
เหมือนกับเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ย
ค่ะ
พี่น้อง 3-4 คนเนี่ย ก็มาเสร็จมาทำบันทึกแล้วก็ตกลงข้อโอนให้ใครยังไงก็ได้
ค่ะ
แต่พนักงานที่ดินเขาก็กลัวว่าเอ้ยมันเกิดไอ้คนตายไปมีเมียน้อยหรือไปมีปัญหาอย่างอื่นเขาฟ้อง ก็ต้องฟ้องที่ดินด้วยเขาขี้เกียจรำคาญเขาก็
อืม
ขอว่าให้
บอกไปหาศาล
สมบูรณ์มาดีกว่า
อ๋อให้
พอศาลตั้งเป็นผู้จัดการมรดก
ให้เรียบร้อย ค่ะ
เขาก็เอาคำสั่งศาลมาสะนี่ที่ดิน ผมเป็นผู้จัดการมรดกนะให้ทำตามนี้
แบบนี้ชัดเจน
ครับ
มันก็ชัดเจนใช่
ทีนี้เขาทำตามคำสั่งผู้จัดการมรดกเขาก็ไม่ต้องรับผิด
ค่ะ
มีผิดมาจะเป็นยักยอกทรัพย์มรดกคุณก็ไปว่ากันเอง นะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบ
ค่ะอาจารย์ พอคุยในเรื่องคำถามต่างๆที่ทางบ้านถามมานะคะจริงๆก็มีเรื่องหนึ่งอยากเรียนถามอาจารย์เรื่องที่ดินที่มีปัญหากันเยอะ
ครับ
นะคะยังเป็นที่ที่แบบว่าที่มีโฉนดแล้วก็ให้คนอื่นมาอยู่นะตั้งแต่รุ่นคุณแม่
ครับ
อืม
อย่างเงี้ยแหละให้กันมาอยู่แล้วก็ปากเปล่าไม่มีทำสัญญาเลยนะเขาก็มาอยู่แต่ว่าพออยู่ไปเนี่ยมันผ่านไป 30-40 ปีแล้ว ก็เกิดพอมารุ่นลูกเนี่ยมันมีปัญหาอาจารย์ นะคะอยากจะให้เขาออกไปนะแต่คนที่อยู่เนี่ยเขาบอกเขาก็อยู่มานานแล้วไม่ออกก็ปลูกบ้านกันมา
ครับ
30-40 ปีอันนี้เขาจะไปสามารถที่จะไปยื่นเป็นครอบครองปรปักษ์ได้ไหมอาจารย์เจ้าของที่จะทำยังไง
คืออย่างนี้โดยหลักนี่
ค่ะ
ครอบครองปรปักษ์ก็คือไปยึดถือพูดง่ายไปบุกยึดเอาที่ของเขา
ค่ะ
ไปอยู่ในที่ดินของเขา
ค่ะ
ทุกคนก็รู้ว่าที่ของเขาของฉันนะของฉันของโสพลโสพลสร้างบ้านสร้างช่องทำมุนทำนี้ไอ้เจ้าของที่ก็ไม่มาสนใจเลย
ค่ะ อ่า
ฉันเสียภาษีบำรุงท้องที่หรือยื่นต่างๆกับของฉันของฉันของฉัน
ค่ะ
จน10 ปีขึ้นไปเขาเรียกว่าได้ครอบครองปรปักษ์แย่งการครอบครองเข้ามาถ้า10 ปีขึ้นไปเป็นโฉนด
ค่ะ
ถ้าเป็นนส.3นี่ปีเดียวเท่านั้นเองปีกว่าก็ปีหนึ่งปีขึ้นไปต้องฟ้อง
อ๋อ ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าถ้าตามที่คำถามมานี่ถ้าขออาศัยเขา มันไม่จะอ้างครอบครองปรปักษ์ไม่ได้ จะไปเช่าเขาไปอ้างครอบครองปรปักษ์ไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับ เราไปพูดง่ายเราไปแย่งอ่ะ
อันนี้เขาให้อยู่แล้วจะแย่งมาเป็นของเรา
ไปแย่งเขา ทีนี้ไอ้ความนี้คือแง่ศีลธรรมไง
ค่ะอาจารย์
พ่อแม่กับพ่อแม่รักใคร่ชอบพอกันอยู่ไปเถอะไม่เป็นไร
เขาก็จะให้กันอย่างนั้นค่ะอาจารย์
แต่ทีนี้เวลาถ้าจะให้นั่นก็คือว่าต้องทำบันทึกกันไว้ อย่างน้อยที่สุดก็ทำบันทึกไว้เช่นเขียนที่บ้านเลขที่เท่านี้
ค่ะ
หนังสือขออาศัยที่ดินข้าพเจ้านายโสพลเพชรสว่างอยู่บ้านเลขที่เท่านี้เท่านี้ขออาศัยที่ดินของ
ค่ะ
น้องพิมพ์
ค่ะ
ที่ดินตั้งอยู่ที่นั่นที่นั่นขอไปสร้างบ้านอยู่ชั่วคราวกว้างยาวเท่าไหร่
ค่ะ
ถึงเวลาก็จะยินยอมที่จะออกจากบ้านเมื่อน้องพิมพ์ต้องการ ลงชื่อโสพลผู้ขออาศัยลงชื่อน้องพิมพ์ผู้ให้อาศัย
ค่ะอาจารย์
จริงๆไปจดทะเบียนต่อสำนักงานที่ดินก็ได้
ต้องทำก่อนนะ ค่ะอืม
ทำเองก็มีหลักฐานอยู่ นะครับทีนี้ไอ้การที่อาศัยจะอ้างการครอบครองไม่ได้
คราวนี้ว่าเมื่อไปปลูกบ้านแล้วเนี่ยเจ้าของที่จะไปรื้อบ้านสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้อีกใช่ไหมคะอาจารย์
ช่วยไม่ได้ ก็ต้องฟ้อง
อันนี้คือเจ้าของที่ต้องไปฟ้องเขา
ต้องฟ้องต้องฟ้องขอให้ออก
นะคะต้องฟ้องขับไล่พูดง่ายๆค่ะอาจารย์
ฟ้องขอให้ออกจากนั่นอยู่นะครับ
เรา
นะเนี่ยบางคนคือพอเขาให้อยู่ก็เป็นอย่างนี้อีกอ่ะ
อืม
ของเขาอยากได้เป็นของตัวเอง
กำ ลังมีเยอะเหตุการณ์อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น ผมกราบเรียนว่าอย่าว่าคนอื่นเลยพี่น้องกัน ที่ผมเคยยกตัวอย่างพี่น้องไปได้สามีกับต่างชาติมีเงิน
ค่ะ
ค่ะอาจารย์
ก็ซื้อที่บ้านซื้อที่อาศัยที่ไร่ที่นาไว้
ให้เป็นชื่อ
ไอ้น้องก็มาขออยู่
น้อง ค่ะ
อืม
มึงอยู่ไป
ค่ะ
กูไม่ได้อยู่หรอกกูไปอยู่กับผัวต่างประเทศ
ค่ะ
อันนี้พอกลับมา
พอกลับมา10 กว่าปีผัวตายก็จะกลับมาอ้าวน้องสร้างบ้านกูไม่ยอมออก
หยุดแล้ว
อ๋อ
จะอ้างและอย่างนี้นะครับต้องระวังอันหนึ่งพอบางทีบางครั้งคนอยู่10-20 ปีเขาอาจจะยื่นร้องต่อศาล ขอให้ศาลสั่งครอบครองปรปักษ์ให้เขาเป็นเจ้าของโดยครอบครองปรปักษ์ศาลครับผมได้มายึดที่ตรงนี้โดยสงบสุจริตเปิดเผยว่าเป็นของผมของผมของผมเป็นเวลามา20 ปีแล้ว ไม่มีผู้ใดที่มาคัดค้านขอให้ศาลสั่งว่าผมได้ครอบครองที่ดินนี้โดยครอบครองปรปักษ์ อย่างนี้เขาก็จะต้องส่งหมายไปศาลก็ส่งหมายไปที่ปิดประกาศที่สำนักไอ้ที่ดิน
อืม
ที่
แจ้งให้ผู้ที่เจ้าของที่ดินทราบ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
ให้มาสู้คดีกัน
เอาแล้วถ้าอย่างกรณีที่อาจารย์บอกว่าพี่สาวไปอยู่ต่างประเทศเขาก็ไม่ทราบแต่เขาก็ให้น้องอยู่เขาก็อย่างเงี้ยเหมือนยกให้น้องอยู่
นะ อันนี้ขออาศัย
ค่ะอาจารย์
อืม
เพราะที่ว่าทางป้องกันก็คือว่าต้องทำหนังสือไว้
ค่ะ
อันนี้ก็เตือนท่านถ้าไม่เข้าใจก็ถามนะครับมีสภาทนายความปรึกษาฟรีทุกจังหวัดที่ศาลมีอัยการจังหวัดทุกจังหวัดปรึกษาฟรีแม้แต่ศาลเองเจ้าหน้าที่เขาก็มีให้ปรึกษาฟรีอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะคะ
อย่าไปคิดไม่เป็นไรกันเองไม่เป็นไรอย่าไปคิดเรื่องกฎหมาย
ค่ะอาจารย์
นะครับ
นะแล้วเดี๋ยวจะมาทะเลาะกันทีหลัง
ครับ
ค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะเริ่มเปิดสายหน้าไมค์ต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะใครที่มีประเด็นปรึกษาเรื่องกฎหมายหรือว่าจะร้องเรียนสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้พักกันสักครู่ค่ะ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง